สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะราคาตัดเงินสดนะคะ เอาไปใช้กันคุ้มๆค่ะทุกท่านราคานี้ที่เต็นท์ไม่มีนะคะ ราคา 149,000 บาทค่ะ ราคาตัดเงินสดตามสภาพนะคะ ก็เอาไปปั้นต่อกันเอง ไปทำกำไรต่อกันเองนะคะ ทุกท่านก็คือคันนี้ สีเขาไม่ค่อยสวยค่ะ สีตีอาบน้ำไปนะคะ Toyota VIGO DOUBLECAB PRERUNNER 3.0 E ค่ะ รถปี 06 นะคะ เลขไมล์ 256,000 กิโลเมตรนะคะ เป็นรถ 4 ประตูกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ เกียร์ธรรมดา หน้าเดิมท้ายเดิมค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะคะ ภาษี 68 สนใจทดลองขับรถได้นะคะ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ราคาแค่ 149,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจทักคุยสอบถามหรือว่านัดดูตัวจริงค่ะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ให้โทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางกันด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ